เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการเงินมาหนายพันนะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Pixelmon นะครับไม่ใช่กลับเข้าสู่สิยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Minecraft Pixelmon นะครับซึ่งผมจะยังไม่เล่นนะฮะเพราะว่าผมขอมาประกาศอะไรก่อนนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะมีซีซั่น2นะครับ แต่ตอนนี้ผมป่วยมากก็เสียงจะยังไม่ค่อยดีนิดนึงนะฮะขอโทษกินน้ำนิดนึงโอเค คือ ผมเนี่ยไม่อยากให้มันมีปัญหาอีกนะครับ ไม่อยากให้ซีรีส์นี้สร้างปัญหาให้กับ channel ผมอีก แต่ผมอยากกลับมาเล่น เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาทำสนธิสัญญากันนะครับ ผมจะกลับมาเล่น ได้ แต่ ผมขอดูว่าถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึง 8 อันนี้ไม่เคยตั้งสูงขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แต่ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่ดังที่สุดใน channel ผม เพราะฉะนั้นจะลองดูถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึง 8,000 ไลค์ภายใน 4 วัน ผมจะกลับมาเล่นแน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าผมจะปิดคอมเมนต์ นะครับ ผมจะปิดคอมเมนต์เวลาเล่นไอเวลาลงคลิป เพราะว่า ซีรีส์นี้ปัญหามันเกิดจากคอมเมนต์ครับ มันจะมีคอมเมนต์ประเภทที่พี่ทำไมพี่ไม่อ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นล่ะ พี่แม่งควายที่ภาษาอังกฤษยังไม่รู้ไอชื่อภาษาญี่ปุ่นยังไม่รู้เลย ก็หนึ่งขอแจ้งก่อนว่าผมเนี่ยโตมากับ Nintendo ผมก็เลยไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่ได้โตมากับอนิเมะ แล้วก็จะมีพวกอวดรู้โชว์ความรู้เวลาผมแบบเล่นไม่เป็นอ่ะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากมายใช่ไหมล่ะ ก็จะอวดรู้ว่านู่นว่านี่บางคนก็ว่าถึงบุพการี บางคนก็ไม่เคารพกันในคอมเมนต์ บางคนก็แบบโชว์ฉลาดโชว์อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่อยากที่จะเห็นคอมเมนต์อย่างนั้นอีกแล้วนะครับ บางคนก็แบบ คือเวลาผมทำอะไรผิดในเกมก็จะแบบว่าด่า เพราะแบบซีรีส์นี้หลักๆ จะเป็นเด็กดูนะครับ แล้วเด็กเขาเรียกอะไรขาดวุฒิภาวะขาดการควบคุมอารมณ์นะครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะเม้นอย่างมีสติได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัดปัญหาไปเลยครับ อันนี้คำแนะนำของหลาย ๆ คนเลยนะ caster ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนที่ผมไปถามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ คืออย่างพี่ขวัญเนี่ยเขาก็แนะนำให้ไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วผมก็อยากที่จะอ่านใช่ไหมล่ะคอมเมนต์น่ะ แล้วก็แบบบางคนเขาก็ไม่อ่านครับ แต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะปิดเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า บางคนก็เขาแค่อยากที่จะเข้ามาดูเฉยๆอะฮะ แต่ว่าใครอยากที่จะบอกอะไรผมอยากจะเม้นอะไรผมก็เชิญทางเพจได้นะครับ โอเคงั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ดูซิว่าวิดีโอนี้จะถึง 8,000 ไลค์หรือเปล่า มันสูงมากใช่ มันก็บ้ามากด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะ test ดูว่ามันจะถึงหรือเปล่า ไปแล้วครับสวัสดีขอลาไปก่อน and peace เฮ้ย <laughs> เกดินจามอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยหันมา and peace out.